นี่ครับ สุดหลอด เห็นไหมใช่ไหมพี่ผู้ใหญ่ สุดหลอดอ่ะพี่ผู้ใหญ่มาชี้นี่เครื่องกรอง 48 คิว นะครับ8 นิ้ว 2 ท่อน ผมพูดตรงๆนะในยุทธจักรนี้ผมต้องชมเขานะเครื่องเขาดีจริง นะครับ เพราะว่าปกติระบบนี้ ไม่มี เอาพูดตรงๆว่า เครื่องแรกเลย ที่เห็นนะครับว่าใช้ปั๊มรุ่นนี้นะ รุ่นนี้นะครับเราได้ขนาดนี้ปกติปั๊มใหญ่กว่านี้เท่านึงนะกว่าจะได้เท่านี้ ต้องชมคนทำระบบจริงๆนะครับ เดิมได้อยู่แค่นี้36เนาะ ตอนนี้คือนี่เลยสุดหลอดนี่สุดหลอดเลยครับ เอาไปขายซะพี่
แล้วทำไมอันนี้มันมีน้ำมันมีผลฟอกอากาศ
มันเป็นระบบของวาล์ว นะครับน้ำพอเวลาน้ำทิ้งมันน้อยลงก็ปกติน้ำไม่เต็มท่อเนาะนะครับ ถามพี่ผู้ใหญ่เลยครับว่า เห็นของฟรีอย่างนี้แล้วคือจากเดิมได้แค่30กว่าจนได้มา80ลิตรต่อนาทีเนี่ยกับเครื่อง48คิวเนี่ยเห็นได้เพิ่มมาถึง50ลิตรอยากทำแม่น้ำถัง
ไม่ทำครับ
พอรู้แล้วใช่ไหมว่ามันได้ฟรี
ใช่ใช่ใช่
จริงป่ะ
ใช่ครับ
ของฟรี
ราคาไม่ราคาอย่างเดียว
เหลือแค่ขายอย่างเดียว
ปัญหา
ผมว่าพี่ทำได้นะเพราะว่าอะไรป่ะเวลาเราไปเปิดถังใหม่อ่ะถังมันน่ากินอ่ะ โอ้แล้วทำโลโก้พี่สวยๆอ่ะ ผมว่าแล้วรถก็ใหม่ด้วยหมายถึงรถไปส่งผมว่ามันเปิดง่าย นะครับแต่ ต้องบอกลูกน้องนิดนึงว่าอย่าไปมีปากเสียงกับเจ้าเก่าเวลามีอะไรก็ขายขายกลับนะ มีอะไรก็มาบอก ลูกพี่เราให้ไปคุยกับคนโตคุยกับคนโตดีกว่า นะครับอย่านะอย่าไปมีปัญหากัน ไม่สนับสนุนนะเพราะว่าผมมองว่าทำมาหากินเนี่ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็ชินนะครับเราเป็นเจ้าใหม่เราก็ต้องยอมอ่ะเวลาเขาจะมากระทบกระทั่งเราบ้างแต่นี้ก็แน่นอนครับยอดขาย2 ล้านต่อปีมาแน่นอนพี่นะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องหน่อยนึงเป็นไงครับทำได้ไหม ง่ายไหม แต่ถ้าพี่ไม่สอนง่ายไหม แต่เรามาแค่ประมาณ2 ชั่วโมงนี้เนาะ รู้หมดทุกอย่างเลย นะ โอเคที่นี่เน้นคนหล่อคนสวยมาทำงาน โอเคถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะบอกวิธีการตัดต่อละนะครับโอเค